อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับใครๆก็เข้าครัวและผมโป้งนะครับวันนี้ผมเตรียมเมนูที่ยังคงมีวัตถุดิบหลักคือฟัวกรามาให้คุณผู้ชมนะฮะถ้าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานฟัวกรานะฮะติดใจในกลิ่นและรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ของเขา จัดไปคุณผู้ชมไม่ต้องไปทานที่ร้านให้เสียเวลาทำเองเลยดีกว่าเมนูวันนี้ที่เราเตรียมมานะครับฟัวกราเสิร์ฟพร้อมซอสฮอยซินแบบสไตล์เอเชีย หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงส่วนผสมมีอะไรกันบ้างเช็คดูเลย เอาละครับคุณผู้ชมอย่างแรกแน่นอนฟัวกราก็ต้องมีชิ้นฟัวกรานะครับผมใช้ชิ้น ที่มี น้ำหนักประมาณห้าสิบกรัมนะครับชิ้นนี้เป็น escalope หรือว่าเขาตัดมาเลยนะครับผมก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะคุณผู้ชมผมมีผักสลัดครับเราจะมาเสิร์ฟเป็นใบๆแต่งจานให้สวยนะครับผมมีกระเทียมดองนะครับนี่คือปลาแห้งนะฮะคุณผู้ชม ซอสฮอยซินอันนี้หาซื้อได้ในซูเปอร์เลยคุณผู้ชมผมมีงาขาวคั่วครับและผมมี daikon radish นะครับเป็นไชเท้าญี่ปุ่นนะครับเท่านี้เองคุณผู้ชมเริ่มกันเลยดีกว่ามา โอเคคุณผู้ชมขั้นแรกเลยนะครับตั้งกระทะให้ร้อนจัดควันขึ้นขโมงโฉงเฉงอย่างนี้เลยนะครับแล้วคุณผู้ชมปรุงฟัวกราครับเกลือพริกไทย อ่า จัดไปครับเกลือพริกไทยชวบอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องใส่น้ำมันร้อนจัดควันขึ้นอย่างนี้แหละใช่เลย ลงไปเลยครับถ้าหลังจากนั้นคุณผู้ชมจะรู้ว่าฟัวกรามันมันขนาดไหนน้ำมันเขาจะออกมาเองนะครับย่างให้สีสวยเป็นสีน้ำตาลทองนะครับประมาณ นาทีครึ่งนะประมาณนั้นนาทีถึงนาทีครึ่งนะครับทั้งสองด้านเสร็จแล้วโยนเข้าเตาอบไปเลยครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาที่สองนาทีนะครับคุณผู้ชมอาจจะเอ๊ะฉันไม่มีเตาอบทำยังไงถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมก็ย่างไปสักประมาณสองนาทีแล้วเอาขึ้นมาพักให้นานหน่อยก็ได้เอาเอาฝาอะไรครอบไว้ให้เขามีความร้อนระอุแต่ถ้ามีเตาอบก็สองนาทีนะครับโอเคผมชวนคุยไปวิ่งเวลาไปงั้นแหละเดี๋ยวฟัวกราเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูขั้นตอนต่อไปกัน อ่ะฟัวกราผมได้แล้วครับเอาออกมาจากเตาอบแล้วตอนนี้ก็พักเขานิดนึงเรามาเตรียมจานกันนะนี่มันออกเอเชียนิดๆเนี่ยผมเนี่ยแหละโมเอาจากของในครัวเนี่ยเจอกระด้งตะกร้า <laughs> แล้วก็ให้มันดูแบบ ตะวันออกหน่อยเอ้ยตะวันเออถูกแล้วตะวันออกนะครับเอเชียเราทีนี้มาผมจะเริ่มจากเจ้า กระเทียม มีดใหญ่ดีกว่าครับหั่น หั่นยังไงดีอะ <laughs> ให้มันเล็กลงหน่อยอะให้ติดขาด้วยเออ หืมหืมไม่เห็นอ่า นั่นแหละประมาณนี้ อืม จะเต็มไปไหมหนอ อืม อ่ะ เดี๋ยวเรา แยกผักมาก่อนนะครับ มาที่ซอสฮอยซินเลยนะครับอันไหนอันนี้ขยับไปอ่าโอเคผมมีลูกกรอกบอกทางอยู่ <laughs> นะครับอ่าซอสฮอยซินมันจะออกหวานๆคุณผู้ชมมันใช้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ผมโปะลงไปเลยคุณผู้ชม นี่ตรงก้น นะครับภาชนะเราเป็นคล้ายๆชาม อย่างนี้เลยลงมาอย่างนี้เลยคุณผู้ชม แล้วก็ฟัวกรา ฟึบเข้าให้ เสด็จน้ำมันนิดนึง ลงฟัวกรา แมะลงไป ทำเป็นเอเชียเอเชียหน่อยคุณผู้ชม นะครับ กระเทียมดอง โปะลงไป ครอสกันไปเลย นะครับ ผักสลัด เลือกเอาแต่ใบเล็กๆคุณผู้ชม ใบเล็กๆหน่อยเฮ้ยโอ้โหนี่เล็กแล้วเลย อืมนะครับแล้วก็เจ้านี่ เพิ่มสีสันสวยงามสุดยอดเลย Daikon Radish นะครับ มี ให้มันแบบออกเอเชียนหน่อยอันนี้ไม่ค่อยสดเลย อันนี้ดีกว่าเออดูดีกว่าเยอะ ผมก็ฝานให้บางๆ มานี้ ครับ งาครับงาขาวโรยลงไป ให้กลิ่นเป็นเอเชียและผมจะท็อปด้านบน ด้วยปลาแห้งคุณผู้ชม สุดยอดจานนี้ ดูแบบจิ้มลิ้มออกเหมือน เป็นอาหารญี่ปุ่นเล็กๆนะฮะญี่ปุ่นที่ได้รับ วัฒนธรรมฝรั่งเศส เข้ามานะครับเพราะจริงๆญี่ปุ่นเนี่ยเขารับพวก วัฒนธรรมอาหารมาจากฝรั่งเศสเยอะเหมือนกันนะขนมเบเกอรี่ส่วนใหญ่ของญี่ปุ่นเนี่ยครับมันก็มาจากฝรั่งเศสนะครับจนจนบางคนเข้าใจว่ามาจากญี่ปุ่นด้วยซ้ำแต่ทีนี้ญี่ปุ่นเขา เขารับออกมารับมาแล้วทำต่อได้สุดยอดสุดยอดจริงๆอันนี้เราต้องยอมรับ อืม อ่ะมีสีเขียวๆมี อะไรครบถ้วนสวยจบ อ่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้วคุณผู้ชมง่ายมากชวิงให้ดู นะครับมันชื่ออะไรนะฟัวกรากับซอสฮอยซิน Asian Style นะครับส่วนผสมเข้าไปดูได้ที่ FoodTravel ดอท ที วี นะครับอัตราส่วนเมนูต่างๆนะครับเรายังมีเมนูอีกหลากหลายมากมายที่คุณผู้ชมเข้าไปเลือกดูได้เลย happy แน่นอนนะครับแล้วพบกันเมนูถัดไปสำหรับวันนี้จุ๊บๆแล้วเจอกัน